วันนี้มีเรื่องที่น่าดีใจสำหรับตัวเอง ไปหาหมอมา หมอนัดประจำตรวจประจำเดือน หลังจากที่ป่วยเรื้อรังมานานหลายปี รักษาตัวเองมานานพอสมควร แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายยี่ห้อหลายรายการ แต่มันก็ไม่มีผลที่จะดีขึ้นมากสักเท่าไหร่ แต่พอมารับประทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้คู่กันได้ 15 วัน ไปเจาะเลือด หมอถามว่าคุณลุงไปทำอะไรมา ผลเลือดเดือนนี้ดีขึ้น ค่าของไตดีขึ้น เมื่อก่อน ค่าของเลือดต่ำมาก เกล็ดเลือดต่ำ ค่าของไต 38% แต่วันนี้ค่าไตขึ้น 58% ความดันไม่มี เบาหวานไม่มี เป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวเองเป็นอย่างมาก ถือว่าประสบความสำเร็จในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ดีใจด้วยครับ